สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแอป Facebook นะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูวิธีการดาวน์โหลดคลิปจาก Facebook กันนะคะ โดยที่ไม่ต้องติดตั้งแอปเพิ่มเลยค่ะ อ่าวิธีการเราไปดูกันเลยค่ะ ให้มาที่แอป Facebook นะคะ การที่เราจะดาวน์โหลดคลิปจาก Facebook นะคะ คลิปวิดีโอนั้นจะต้องตั้งเป็นสาธารณะก่อนนะคะ เดี๋ยวปุ้ยจะทำเป็นตัวอย่างหนึ่งคลิปนะคะ เดี๋ยวทางนี้ขอเป็นคลิปของตัวเองนะคะ เพราะว่าจะได้ไม่ติดลิขสิทธิ์ของคนอื่นเนาะ อ่า เดี๋ยวปุ้ยไปหาคลิปของตัวเองนะคะ ที่ปุ้ยโพสต์ไว้ในเฟซของตัวเอง ก็คือคลิปตัวนี้ค่ะ
วันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแอปพลิเคชัน Facebook นะคะ อีเมลของ
ขอปิดเสียงก่อนเนาะ อ่า อย่างแรกเลยใช่ไหมคะ ก็ให้เรามาคลิกที่ตัววิดีโอ เรา
ที่หน้าหลักตรงนี้ใช่ไหมคะ
ขอปิดเสียงก่อนนะคะ
ให้เพื่อนๆมาที่
แล้วก็เราจะเห็นที่จุดสามจุดด้านบนตรงนี้ใช่ไหมคะ อ่า คลิกเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็จะมีเมนูคำสั่งขึ้นมาให้เพื่อนๆมาเลือกที่คัดลอกลิงก์นะคะ
ขีดสามขีดด้านบนนะคะ
เราคัดลอกลิงก์แล้วใช่ไหมคะ ต่อมาก็ให้เรามาที่ Google Chrome ค่ะ ให้เรามาเปิดหน้าว่างๆของ Google Chrome นะคะ หน้าหนึ่ง แล้วก็มากดวางนะคะ ลิงก์ตัวที่เราก๊อปมานะคะ อันนี้ลิงก์ที่เราก๊อปมาใช่ไหมคะ ก็ให้เพื่อนๆเลื่อนเป็น cursor เลื่อนมาด้านหน้านะคะ แล้วก็ให้มาหยุดที่ตรงจุด Facebook ตรงนี้นะคะ ข้างหน้าตรงจุด Facebook เป็นต้นไปอะค่ะ ข้างหน้าด้านซ้ายนี้นะคะ ให้เราลบออกให้หมดนะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่า M Basic นะคะ อ่า แล้วก็มาที่ตัวคีย์บอร์ด แล้วก็กดคำว่าค้นหาหรือว่าไปตรงนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็จะเข้ามาที่หน้าคลิปวิดีโออันที่เราคัดลอกมาใช่ไหมคะ ให้เรามาแตะเล่น หนึ่งครั้งนะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านค่ะ
รอ
วันนี้ก็มา
ขอปิดเสียงก่อนนะคะ ตรงนี้จะมีจุดสามจุดขึ้นมาใช่ไหมคะ พอเราแตะเสร็จ ก็ให้เรามาคลิกที่จุดสามจุดตรงนี้ค่ะ แล้วก็จะมีคำว่าดาวน์โหลดขึ้นมา ก็ให้เรามาคลิกตรงนี้เลยค่ะ ถ้าระบบเขาถามว่าคุณต้องการดาวน์โหลด ให้เราตอบตกลงนะคะ ดาวน์โหลด หรือว่าถ้าเป็นระบบมือถือเขาอาจจะดาวน์โหลดให้เราอัตโนมัติเลยนะคะ ก็มาคลิกดาวน์โหลดตรงนี้นะคะ อ่า ตอนนี้เขากำลังดาวน์โหลดไฟล์ตัวนี้อยู่นะคะ รอเขาดาวน์โหลดสักครู่นะคะ เราสามารถมาดูด้านบนได้นะคะ ว่าเขาดาวน์โหลดไปถึงไหนแล้วอะไรเงี้ยค่ะ อ่า เขาก็ดาวน์โหลดเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เรามาคลิกเปิดตรงนี้ได้ค่ะ หรือว่าไปหาจากแกลเลอรี่หรือว่าในแอปที่เราเก็บพวกวิดีโอไว้ค่ะ ของปุ้ยจะเก็บไว้ตรงนี้ใช่ไหมคะ ก็คือตัวจัดการไฟล์ตรงนี้ค่ะ แล้วก็มาที่วิดีโอค่ะ อ่า อันนี้ก็คือคลิปเมื่อกี้ค่ะ ที่เราโหลดมาจาก Facebook เราก็สามารถคลิกเล่นได้เลยค่ะ ก็จะมีแอปต่างๆให้เราเล่นนะคะ เราก็สามารถมาเลือกได้ และนี่ก็เป็นวิธีการดาวน์โหลดคลิปวิดีโอจาก Facebook โดยที่เราไม่ต้องติดตั้งแอปเพิ่มนะคะ เดี๋ยวยังไงพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้าเกี่ยวกับมือถือแล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ